สวัสดีค่ะ เช้านี้ตื่นมานะ ข้างนอกนะจะดูเหลืองไปหมดเลย ลุงบอกว่ามีไฟไหม้ที่ใหม่ แล้วก็ควันเนี้ยมันก็ปกคลุมอยู่อยู่ข้างบนใช่ไหมมันไปบล็อกเออบล็อกดวงอาทิตย์มันก็เลยทำให้ทุกอย่างเป็นสีเหลืองไปหมดเลยค่ะ พาออกมาดูข้างนอก พระอาทิตย์เขาโดนควันมาบังแสงเขานั่นเลยกลายเป็นสีแดงๆเนี่ยเลยเป็นจุดแดงแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมท้องฟ้าเหมือนกับฝนจะตกนะคะ เนี่ย ทั่วไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาไหม้ตรงไหน แต่เข้าใจว่าคงจะไหม้มาจากทางนู้น ก็ดีเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องเจอแดดเนาะ เจอแดดมามากแล้ว มันก็เลยดูเหมือนกับเลยมันเหมือนกับเป็นหมอกมากกว่า ดูแปลกเนาะ ปีนี้ไม่ดีเลยอ่ะ ทั้งโควิด ทั้งอากาศแปลกๆ แล้วที่นี่ก็ร้อนมากด้วย วันนี้วันอังคารนะคะ เช้าวันอังคารค่ะ ปีนี้เป็นปีที่แย่มากเลยเนอะ ไหนจะโควิด ไหนจะมีไฟแคลิฟอร์เนียนี่มีไฟไหม้ครั้งใหญ่เลยนะ แล้วก็มาเจออันใหม่ก็คืออันนี้ ท้องฟ้าเป็นแบบนี้หมดเลย แต่ร้อนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ร้อนถึงขนาดที่มีแสงแดดแบบเมื่อก่อนแต่เนี่ยตัวเหนียว เข้าบ้านดีกว่า อยู่ในบ้านสบายที่สุด วันนี้ป้าแอนปลุกยายตื่นให้กินขนมปังชุบไข่ค่ะ ขนมปังชุบไข่วันนี้ไม่ใส่น้ำเชื่อมนะ ป้าใส่น้ำผึ้งลงไปในไข่แล้วก็ตีตี เพราะว่าถ้าใส่น้ำเชื่อมแล้วมันจะเยอะเกินไป ยายชอบกินน้ำเชื่อมด้วย ป้าก็เลยต้องทำแบบเนี้ย ไม่งั้นน้ำหนักจะขึ้นมากเลยค่ะ Did you finish your breakfast? Eat your yogurt yet? Not yet. You want to use the bathroom?
No.
Okay then. Let's go eat your yogurt. เดินมาตามป้า Go that door. Go ahead. Go ahead. Have a seat. กินขนมปังหมดแต่ยังไม่กินโยเกิร์ตค่ะ Go ahead, eat your yogurt. Sit nice. Scoot a little bit inside. Yeah, very good. Now, eat your yogurt.
ยายเขาก็แบบนี้นะ ก็จะเดินตามป้า ให้ป้าอยู่ด้วยตลอดเวลา เหมือนเด็กค่ะ ป้าพยายามเอาเจ้าหมาเมกะออกมานะ เขาก็ไม่ยอมออกนะ ยืนอยู่ตรงนั้นนะไม่รู้กลัวอะไร สงสัยเขาได้กลิ่นควันอะไรพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาเร็ว ไม่รู้กลัวอะไร เร็วมาตรงนี้เร็ว มาเร็วเดินมา อืม ตลกจังเลย ไม่รู้เขากลัวอะไรเขา อืม มีใครรู้บ้างว่าลูกนี้ลูกอะไร มีใครรู้บ้าง นี่ยังไม่สุกนะ เดี๋ยวลองเลือกลูกสุกดู ลูกนี้สุก เดี๋ยวลองเอาลูกนี้ดู ได้มาละ ลูกอะไรลูกท้อเหรอ สุกนิ่มเลย ไม่รู้ลูกอะไร แต่ว่าลูกสาวยายบอกว่าอร่อยเขาชอบกิน ทางเดินก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดือนครึ่งแล้วค่ะ ก็ยังเป็นอยู่แบบนี้เนาะ อืม ให้ดูดวงอาทิตย์ มันเป็นจุดแบบนี้ค่ะ มันเป็นอะไร มันควันหรือว่าฝนจะตกงงเหมือนกัน งงกับอากาศที่นี่ แล้วก็เหนียวตัวนะ เหนียวเหนอะหนะ ไปเร็วเข้าบ้านละ ป่านนี้แม่เรายืนมอง มานี่แม่กะ วิ่ง นั่นวิ่งอ้าวเลย เร็ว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 เข้าบ้าน เหนียวตัว เหนียวตัวมันจะอะไรเนี่ย ถ้ามันเป็นควันไฟมันไม่น่าเหนียวตัวเนาะ บอกไม่ถูก วางไว้ตรงนี้ก่อน ลูกอะไรก็ไม่รู้ ไปดูยายแล้วค่ะ เอายายอาบน้ำ นั่นไง นั่นไง เห็นไหม ยืนรอป้าตรงนี้ <laughs> Did you brush your teeth yet? ฮะ I go ahead brush your teeth. Oh, I smell that you brush your teeth already. Very good now. Okay. Mouth rinse. Put in your mouth. วันนี้เสื้อตัวใหม่ค่ะ ลูกสาวซื้อให้ สวย เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่งวันตอนเช้า <laughs> ข้างนอกก็ยังสว่างจ้าอยู่แบบนี้เนาะ อ๋อ บ้านตรงข้ามนี้เขาบริจาคค่ะ อืม Revival พวก donation นะคะ คือของที่ยังใช้ได้อยู่ เขาก็มาให้บริษัทพวกนี้เสร็จแล้ว พวกนี้เขาก็จะเอาไปขายต่อ วันนี้งานป้าช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มานั่งกินลูกนี้ดีกว่า ไม่รู้ลูกอะไรอ่ะ เมื่อคราวที่แล้วก็กินไปทีแล้วนะ รสชาติแปลกๆ รสชาติแปลกๆ ลูกอะไรก็ไม่รู้ มีใครรู้มั่งลูกอะไรบอกป้าหน่อยสิ นี่เม็ดมันข้างในนะ มีหลายเม็ดเลย เดี๋ยวปอกเปลือกก่อน เขาปอกเปลือกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คราวที่แล้วกินก็ไม่ปอกเปลือก เอาช้อนตักดีกว่า มันเละๆ ลูกอะไรก็ไม่รู้ไม่มีกลิ่นนะ ผลไม้แปลกมาก ลูกนี้หวานแบบหวานมากเลย รสชาติเหมือนอะไร บอกไม่ถูก โอเคนะ บอกไม่ถูกแต่หวานจริงๆค่ะ อืม เหมือนกับกินมะม่วงสุก ก็ไม่ใช่อ่ะ กินอะไรก็ไม่รู้ ตักเม็ดออกก่อน มิน่าลูกสาวเจ้านายบอกว่าอร่อย ป้ากินไปลูกหนึ่งแล้วแต่ป้ากินทั้งเปลือกเลยไง ไม่รู้ว่ากินยังไง กินเข้าไปก็แม่นไม่เห็นมันจะอร่อยเลย เออ แต่วันนี้กินโอเค แต่เม็ดใหญ่นะเนี่ย ลูกหนึ่งได้เนื้อนิดเดียว เห็นป่ะ กลวงใช่ เม็ดเบลเลอร์เลย สงสัยไม่ใช่ผลไม้ของไทยหรอกอันเนี้ย ไม่รู้จะเปรียบเทียบว่ามันเหมือนอะไรดีเนาะ แต่หวานค่ะ เขามีกลิ่นหน่อยๆ แต่ก็ไม่รู้อีกอย่าง <laughs> ไม่รู้อีกว่าบอกว่ากลิ่นยังไง ก็โอเคนะ โอเคกินให้ดูละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มาเจอกันก็คือ something wrong นะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย